อ่ะทุกคนวันนี้นะคะ ได้รับหนังสือจากเขตมา ว่าให้ส่ง รางวัลประกวดระดับเขตพื้นที่ จะมีรางวัลดังต่อไปนี้มี MBNQA คือรางวัลคุณภาพระดับ แห่งชาติ 2 คือ TQA คือรางวัลคุณภาพแห่งชาติประเทศไทย แล้วก็อันที่ 3 ก็คือ OBECQA รางวัลคุณภาพสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ทุกคน รู้ไหมว่า 3 อย่างเนี้ยมันเป็นยังไง เราจะทำยังไงดี ลองช่วยกันคิดสิ
ครูป๊อปพอรู้ไหมครับ
ตอนนี้เรายังไม่รู้เลยว่าทั้งสามอะไรมันคืออะไรบ้าง มีมาตรฐานมีข้อกำหนดอะไรบ้างใช่ไหมครับ
ใช่
เราต้องไปศึกษาหาข้อมูลใช่ไหมหรือว่าเราจะต้องไปถามหาผู้เชี่ยวชาญดีไหม
ใช่ค่ะ
คุณจิ๋มว่าไงบ้าง
เราลองสอบถามท่านผู้อำนวยการดูไหมคะ ในเรื่องนี้ที่แบบว่าท่านน่าจะเป็นผู้ที่ให้คำตอบเราได้มากที่สุดแหละ
เดี๋ยวเราลองไปหาในการนี้นะครับ
ดีครับไป
เดี๋ยวผมจะให้แนวทางในการนำไปประกวด ทั้ง3แนวทาง นะครับ
รางวัลคุณภาพแห่งชาติ MBNQA Malcolm Baldrige National Quality Award เป็นชื่อของบิดาแห่งความเป็นเลิศ เป็นรางวัลที่มอบให้แก่องค์กรในสหรัฐอเมริกา ยกย่องความเป็นเลิศด้านการบริหารจัดการ และผลการดำเนินงานที่โดดเด่น ตั้งขึ้นในปีคริสต์ศักราช 1987 เพื่อสนับสนุนองค์กรต่างๆ ยกระดับคุณภาพ สร้างความได้เปรียบทางการแข่งขัน ส่งเสริมการปรับปรุงคุณภาพในทุกภาคส่วน กระตุ้นให้เกิดการแบ่งปัน แนวปฏิบัติระหว่างองค์กร ยกย่ององค์กรที่มีผลการดำเนินงานยอดเยี่ยม เกณฑ์การประเมินมีดังนี้ 1. กำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ สร้างวัฒนธรรมองค์กร 2. กำหนดเป้าหมายระยะยาว 3. สร้างความพึงพอใจ 4. วัดผล วิเคราะห์ และจัดการความรู้ 5. พัฒนาบุคลากร การสร้างทีมงาน 6. กระบวนการทำงาน 7. ผลลัพธ์ของการปฏิบัติงาน
รางวัลคุณภาพแห่งชาติประเทศไทย Thailand Quality Award TQA เป็นรางวัลที่จัดตั้งขึ้นเพื่อส่งเสริมความเป็นเลิศในองค์กรต่างๆ ของประเทศไทย โดยใช้เกณฑ์การประเมินที่อิงตาม MBNQA ของสหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นมาตรฐานระดับโลกด้านการบริหารจัดการขององค์กร เกณฑ์รางวัลคุณภาพแห่งชาติ คือ การช่วยองค์กรไม่ว่าขนาดใดหรืออยู่ในธุรกิจใดตอบคำถามที่ท้าทายจำนวน 3 ข้อดังนี้ 1. องค์กรดำเนินการได้ดีอย่างที่ควรเป็นหรือไม่ 2. องค์กรรู้ได้อย่างไร 3. องค์กรควรปรับปรุงหรือเปลี่ยนแปลงอะไรด้วยวิธีการอย่างไร วัตถุประสงค์ของ TQA 1. ยกระดับมาตรฐานการบริหารจัดการขององค์กรในประเทศไทย 2. ส่งเสริมให้เกิดการพัฒนาความสามารถในการแข่งขันในระดับสากล 3. ยกย่ององค์กรที่มีการบริหารจัดการที่เป็นเลิศ 4. กระตุ้นให้องค์กรอื่นๆ ใช้แนวปฏิบัติที่ดีเป็นแบบอย่าง ความสำคัญของ TQA 1. ช่วยให้องค์กรในประเทศไทยสามารถปรับตัวและแข่งขันในระดับสากลได้ 2. เป็นเครื่องมือในการประเมินตนเองและปรับปรุงกระบวนการทำงาน และ 3. ส่งเสริมความเชื่อมั่นในคุณภาพขององค์กรไทย
เกณฑ์รางวัลคุณภาพแห่งสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน OBECQA มีการพัฒนาตามเกณฑ์รางวัลคุณภาพแห่งชาติ Thailand Quality Award TQA ซึ่งสถาบันเพิ่มผลผลิตแห่งชาติให้การยอมรับ เกณฑ์มีวัตถุประสงค์เพื่อยกระดับการบริหารจัดการภายในโรงเรียนของตนเองให้เปี่ยมไปด้วยประสิทธิภาพ และมุ่งสู่การปรับปรุงพัฒนากระบวนการดำเนินงานให้มีมาตรฐานทัดเทียมระดับสากล โรงเรียนจะต้องกำหนดวิสัยทัศน์ เป้าหมาย และแนวทางในการขับเคลื่อนสู่ความเป็นเลิศ โดยการนำของผู้บริหาร และได้รับการตอบสนองการร่วมคิดร่วมทำจากคณะครูและบุคลากรของโรงเรียน โดยมีเจตจำนงและในการตอบคำถามข้อท้าทาย 3 ข้อ 1. โรงเรียนดำเนินการได้ดีเท่าที่ควรเป็นหรือไม่ 2. โรงเรียนรู้ได้อย่างไร 3. โรงเรียนควรปรับปรุงหรือเปลี่ยนแปลงอย่างไร ด้วยวิธีการอย่างไร จากการท้าทายตนเองด้วยการตอบคำถามของเกณฑ์รางวัลคุณภาพแห่งสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อผลการดำเนินงานที่เป็นเลิศ โรงเรียนจะได้สำรวจตัวเองว่าได้สำเร็จในสิ่งสำคัญต่อโรงเรียนแล้วหรือไม่ คำถามของเกณฑ์ครอบคลุม 7 ด้านสำคัญ โดยจะมีกระบวนการการบริหารอยู่ 6 หมวด และผลลัพธ์ 1 หมวด 1. การนำองค์กร ผู้นำองค์กรถ่ายทอดวิสัยทัศน์และนำองค์กรอย่างไร และทำให้มั่นใจในการกำกับดูแลองค์กรที่ดีอย่างไร 2. กลยุทธ์ โรงเรียนเตรียมความพร้อมสำหรับอนาคตอย่างไร 3. นักเรียนและผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสีย โรงเรียนรับฟังนักเรียนและผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสีย สร้างความพึงพอใจและสร้างความผูกพันอย่างไร 4. การวัด การวิเคราะห์ และการจัดการความรู้ โรงเรียนใช้ข้อมูลสารสนเทศที่เชื่อถือได้เพื่อการตัดสินใจอย่างไร 5. บุคลากร โรงเรียนสร้างความผูกพันและเอื้ออำนาจในการตัดสินใจของบุคลากรอย่างไร 6. การปฏิบัติการ โรงเรียนมั่นใจได้อย่างไรว่าการปฏิบัติการสามารถตอบสนองความต้องการและสร้างความพึงพอใจให้แก่นักเรียนและผู้มีส่วนได้ส่วนเสียที่มีประสิทธิภาพและประสิทธิผล 7. ผลลัพธ์ โรงเรียนดำเนินการได้ดีเพียงใด
สรุปการนำไปใช้ในการประกันคุณภาพการศึกษา MBNQA ช่วยให้สถานศึกษาเกิดการพัฒนาเป็นระบบ โดยเน้นความเป็นเลิศในระบบการจัดการ และผลลัพธ์ที่วัดได้ เช่น คุณภาพการเรียน ยกระดับการบริหารจัดการให้เป็นระบบโปร่งใส ความพึงพอใจของผู้เรียน ผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย เช่น ผู้ปกครอง ชุมชน นักเรียน สุดท้าย ส่งเสริมการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง
การประยุกต์ใช้ TQA ในสถานศึกษา เพื่อพัฒนาระบบการประกันคุณภาพการศึกษา ยกระดับคุณภาพการบริหารการจัดการเรียนการสอน เช่น 1. พัฒนาผลสัมฤทธิ์ให้สูงขึ้น 2. สร้างกระบวนการทำงานที่เป็นระบบ 3. สร้างความพึงพอใจของผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสีย 4. ส่งเสริมกระบวนการเรียนการสอนและการบริหาร
สรุปการนำไปใช้ในการประกันคุณภาพการศึกษาของระบบ OBEQA ช่วยให้สถานศึกษามีกรอบการดำเนินงานที่ชัดเจนในการพัฒนางานและประกันคุณภาพการศึกษา เช่น 1. ส่งเสริมผลสัมฤทธิ์ที่ดีขึ้น 2. ระบบการบริหารงานที่ชัดเจน โปร่งใส 3. พึงพอใจของผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสีย คือนักเรียน ผู้ปกครอง ชุมชน 4. โรงเรียนพร้อมในการพัฒนางานของระบบ OBEQA
โรงเรียนที่ได้รับรางวัล MBNQA Malcolm Baldrige National Quality Award เป็นรางวัลที่มอบให้กับองค์กรที่มีความเป็นเลิศทางด้านการบริหารจัดการคุณภาพ ซึ่งรวมถึงโรงเรียนด้วย แต่ไม่บ่อยเท่ากับองค์กรธุรกิจทั่วไป Office of the Basic Education Commission Quality Award OBEQA โรงเรียนที่ได้รับรางวัลนี้คือโรงเรียนแม่จันวิทยาคม ได้รับรางวัลคุณภาพแห่งสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน OBEQA พุทธศักราช 2562 ตามโครงการยกระดับคุณภาพสู่สากล ที่ได้รับรางวัลคุณภาพแห่งสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน